ครับผม BMW E92
ใช่แต่ว่า ใช่เดี๋ยวปั้นใหม่ปั้นกันอยู่กำลังหาให้ลงตัวอยู่
หา setting อยู่ครับผม
เบอร์2คิดสู้ๆโดยเอสวสัน
ป๊อปอาย
ป๊อปอายชื่อนี้คุ้นๆนะ
คุ้นๆนะ
ไม่รู้เคยได้ยินที่ไหน
<laughs>
เปเป้77ปรมะ คุณอะไรเนี่ย สายลมเหรอเอ้ยคุณสลิมเหรอสลิมซาโต้เหรอ
สลิมสาโทเชียร์77
โอ้นี่ไงเองคนไทยเลยเรียกสาโทเลยพี่สาโต้อ่ะเป็นญี่ปุ่น <laughs> พอสาโทปุ๊บดูไม่เท่เลยวะเองเรียกสาโต้ดิ
สาโทเป็นญี่ปุ่น <laughs> อินเตอร์
โอ้
อาจจะซาโต้ก็ได้ไหมโอเค
ก็บอกเองเรียกสาโทแบบโอ้หมดเลยไทยแลนด์เลยคุณ
ซาโตะ
โอ้โห
สลิมซาโตะ
เขาสาเปลี่ยน ไอ้สบายเรียกชื่อจริงเลยสาโท
วันนี้12นี่ศิรภพสุวรรณเดชนี่คุณอามาเชียร์ที่ผมคุณอาก้าครับผมถึงขอบสนามนะครับ
ครับ ใครอะ
ยินดีต้อนรับครับผมพี่กาก้านวินยาศรีครับผม
อ๋อพี่ก้ามาด้วยเหรอ
มาเมื่อกี้เจอกันด้านล่างครับ
เหรอ แกสบายดีนะ
สบายดีพี่
แกจะแข่งรถอยู่อีกไหมอะ
นั่นเดี๋ยว
หรือเขาไม่แข่งแล้ว เป็นในแบบไปแล้ว
แกบอกว่าต้องเป็นคือปีที่แล้วสนามก่อนท้ายนี่ต้องมา survey หน่อยแล้วเจอกันสนามท้ายทุกปี
เหรอพี่ก้านะ
ใช่ครับผม
นวินยาศรีครับชื่อนี้นะครับ แซวไปเรื่อยนะผมอ่ะเขาจะเกลียดผมหมดแล้ว แซนด์วิชเอ็กคาโน ทำไมฮะแซนด์วิชทำไมต้องเอ็กคาโนด้วย ทำเป็นเท่พี่ตี
ต้อง X ต้อง X
ต้องเอ็กดีอะไรก็เอ็กไว้ก่อน
J77 ลุยโอเค
ใครอะ มอสบอกว่า
ปรมะ 77 โอเคปรมะ
ปรมาเหรอ
not less 77ครับผม
เต้ก็77พี่ตีไปเล่นน้ำกับลูกที่ไหนอะ เห็นถ่ายรูปเล่นน้ำอยู่ โอเคคุณผู้ชมครับรุ่นนี้ในรุ่น15นะครับเหลืออีก3รุ่นการแข่งขันครับปิดท้ายด้วย E65 ครับรุ่นสุดท้ายครับ การแข่งขันในดีแบบนี้ครับขอขอบคุณครับไม่ว่าจะเป็น
ยางโตโยไทยครับผม Explorer Extreme Performance ครับ Isuzu 2.2 และ 3.0 DDI Max Force ครับ PTT LUBRICANT WTECH British Technology ครับ Akana CarbonWizard Runstop Brake System และ Grip by ต่อสยามครับ
ขอบคุณครับ
มาครับตอนนี้ครับรุ่นใหญ่ของรถเก๋งมากันแล้วครับผม สตาร์ทแบบ Rolling Start เหมือนเดิม
ครับ
เอาครับสัญญาณไฟแดงดับเปิดเกมการแข่งขัน PTT Lubricant ครับ OP ครับผมเอาครับผมมาครับไล่เรียงกันขึ้นมาตรงนี้ครับผม สุกิตตันตสิก็มากับเขาด้วยครับผมแซงทางด้านคมสันศรีธงชาติมาแล้วผมและแบทแมนครับ ศิรภพสุวรรณเดชครับผม
จ้ะ
มาครับตรงนี้ครับเปปเปอร์ศิลาเมธก็อยู่ปรมะก็อยู่ครับ
ครับ
จากเนสออโต้ช็อปครับผมปรมะบุญญาภวกิจและไวท์เรซซิ่งทีมครับ
ครับ ครับผม ต้องบอกว่า กลุ่มนี้นะฮะ OP นี่ มากฝีมือรถแรงๆทั้งนั้นครับ
หมายเลข399ครับพบนายสนามด้วยนะผม399ครับพบนายสนาม
ไหน
รุ่น OF ครับ
กลับหมดแล้ว พวกขึ้นรถแล้วกลับบ้านแล้วนี่ครับหมายเลข4ครับ พระจรศักดิ์และสงขลาครับ นี่เราก็ reverse ใช่ไหมเนี่ย
Reverse ครับผมพี่บอย
พี่ก็ว่าอยู่เนาะ
จากอันดับที่5ครับตอนนี้ขึ้นมา1 อันดับครับ
ใช่ใช่ เอาแล้วครับตอนนี้มาติดกันหมดแล้วครับ1 2 3 4ครับตอนนี้
แล้ววรัญยูแสงกล้าครับผมรับความกดดันจาก3คันด้านหลังครับ
โหแรงจริงฮะ แรงจริงครับบอกเลยครับ 3-4 คันเนี่ยวรัญยู หทัยชัยวันครับ
ก้าวโปเกรสครับ
กาโปเกตครับ
และพี่บอยขจรศักดิ์นะครับผม
ดูครับโอ้โห
โอ้โหอาจารย์ออฟครับ ดูครับกดดันน่าดูครับ
วรัญยูอ่ะปิดลายในมิดมากเลยนะ
สุดครับ
สังเกตดีๆนะครับ ไม่เปิดลายนอกเลยอ่ะเกาะแบบเกาะในแบบห้ามแซงอ่ะ นะครับ ต้องมาอยู่ที่จังหวะลงพลอาครับคุณผู้ชมครับดู ใส่มาทั้งลำเลยครับ เนี่ยไปจุ่มร้อยกันในนี้เลยครับแล้วมา ดูว่าจะมีช่องว่างตรงไหนกันนะครับ ว่าเขาจะแซงกันได้ตรงไหนครับไปดูด้วยกันครับเราได้เห็นนะโอ้โหแล้วก็มาใกล้กันหมดเลยนะครับคริสพารามแล้วก็เจ้าเจ
โอ้โห ครับผม
นะครับแล้วก็เปปเปอร์ศิลาเมธครับ โอ้โหทุกหมดคุณผู้ชมคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าทั้ง 3-4 คันหน้าเนี่ยครับ1นาที1112ทั้งนั้นเลยครับ
เอาหมายเลข 45 OF ครับพบนายสนามด้วยครับผม
ครับ
ดูเกมการแข่งขันกันต่อครับวรัญยูแสงกล้าครับยังเป็นผู้นำอยู่ผ่าน2รอบผ่านครับ
โอ้
เอาแล้วครับผม
9เอาในครับพี่ออฟเอานอกแล้วพี่ออฟเบรกลึกครับ
โอ้โห
ตอนนี้ผมมองว่า พี่บอย
ชิดครับชิดขึ้นครับผม
ใช่พี่บอยเขารอไงนะครับถ้า2คันหน้าหรือเกิดอะไรนะ
3 คันเนี่ยครับผมเนี่ยพี่บอยครับหาจังหวะครับผม
เนี่ย ดูครับ นี่ครับพี่บอยขจรศักดิ์หมายเลข4นะครับคุณผู้ชมครับคันนี้หล่อมากนะฮะ GR ละ GR
ยาริสครับผม
Yaris นะครับ ดูครับ ไม่หนีกันเลยครับ
โอ้โห
ไม่หนีกันเลยครับแบบนี้
ดูครับโตโยต้าพัทยา1998นะผมดูแลโดยพี่วุฒินะครับผม
ครับ ครับ
เอ็กซอส่งเข้าประกวดครับวรัญยูแสงกล้าตอนนี้
ครับผม
โอ้โหด้านหลังมันนี่น่ากลัวมากเลยนะพี่โดดกันมาครับผม
นั่นเลยสิ เนี่ยเนี่ยได้ดูเนี่ยพี่บอย RPM เนี่ยเห็นไหม
ORVC Meet Bono White Nectar Racing Team ครับ
ครับ ตามไปเรื่อยๆครับ ยังเท่าเดิมหมดเลยนะ
ทุกคนคือวิ่งกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เนี่ ยอย่างเงี้ยแบบโหฝีมือเป๊ะๆจริงๆครับคุณผู้ชม
อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นคริสพารามกับเจปรมานะก็เป๊ะเหมือนกันนะ
เนี่ย ต้องดูว่า
เอาครับ
จังหวะนี้พี่ออฟได้ไหมโอ้โหพี่ออฟขึ้นแล้วพี่ออฟเบรกลึกเลยครับเพื่อให้วรัญยูเบรกครับอย่างนี้มีอันดับเปลี่ยนแน่นอนครับวรัญยู
เอาครับผมมีเปลี่ยนแล้วครับผม
แล้วมันจะพาเปลี่ยนไปข้างหลังด้วยหรือไม่ครับเป็น หทัยชัยวันครับและนี่ครับวรัญยูจะโดนอีกหรือไม่ครับตอนนี้และพี่บอยครับขึ้นมาได้อีกหนึ่งระดับครับก้าวเปิดลายนอกออกไปครับทำให้
โอ้โห
พี่บอยขจรศักดิ์ครับ
พี่บอย ต้องมาไล่กับวรัญยูแสงกล้าครับผม
เอาแล้วคันนี้
และอย่างนี้ครับอาจารย์ออฟครับจะฉวยโอกาสตรงนี้หนีขึ้นไป ได้ไกลไหมครับอันนั้นคือคำถามครับผม
ต้องสปรินต์หนีออกไปครับเพราะว่าอันดับที่2เนี่ยกลายเป็นว่าต้องมาคอยกันข้างหลังแล้วนะครับ พอจังหวะนี้นิดเดียวเองนะคุณผู้ชมเห็นในจุดแซงนะครับทางตรงลงเขานะครับ และเจ้าเจมาแล้วครับแหมไวเลสซิ่งทีม เป็นทีมออเดอร์เลยครับแบบนี้
ครับผม
ไวเลสซิ่งทีม2คันเลยทีเดียว ดูครับมาแล้วครับมาช่วยแล้วครับเจแซงคิดพารามขึ้นมาได้แล้วครับเป็นอันดับ5โอเวอร์ออครับ
เจบอกผมมาแล้วพี่ก้าว
มาแล้วครับไวเลสซิ่งทีมมา2คันเลยครับทีนี้
และดูว่าพี่บอยครับใช้ทางตรงครับ กับวรัญยูครับตอนนี้ต้องเร่งแซงกันหน่อยครับ ได้ไหม และยังเป็นวรัญยูกันอยู่ครับผมโอ้โหอย่างที่พี่ป๊อปว่าครับวรัญยูนี่ปิดลายนี่แม่นมากครับ
เนี่ย
อ้าว
อ้าว
สุกิตตันตสีคาสโนครับผม
สุกิจ ไม่เป็นไรครับยังอยู่ในการหาอยู่นะ คันนี้นะครับ เป็นการวิจัยของทีมคาสโนครับ ตอนนี้ฮะหทัยชวันนี่ยืดออกไปมากขึ้นครับพอ เวลารอบเมื่อกี้ครับ1 นาที 09ครับคุณผู้ชมครับเร็วที่สุดในสนามแห่งนี้นะครับตอนนี้
ครับผม พี่ออฟผัดไทยชัยวันครับผม
ครับคนอื่นนี่1:10ครับ ก็เร็วทั้งหมดจริงๆครับ1:10ตอนนี้ครับเป้าหมายต่อไปของขจรศักดิ์นะสงขลาคือต้องขึ้นแซงวรัญยูให้ได้ครับ ศิลเมธครับ จาก PTT เข้ามาชิดกับคริสพารามมากขึ้นครับ ตอนนี้เปปเปอร์ฮะ เอ้าแล้วมันมีลื่นหรือเปล่าครับในจังหวะนั้นอ๋อมีคราบน้ำมันครับเหลืองแดงครับ
โอ้โห
ยังไม่ได้โอ้โหพี่บอยครับพยายามขึ้นแล้วนะฮะ
พี่บอยครับผม หลีกเลี่ยงนะมาลุยกันต่อครับผม
ตอนนี้เจเข้ามาก่อกวนด้วยแล้วครับเจเข้ามาก่อกวนด้วยแล้วครับเข้ากลุ่มแล้วครับตอนนี้ไวท์เลสซิ่งทีมทั้งสองคัน เนี่ยตอนนี้ทุกคนจะต้องผ่านคนนี้ให้ได้ก่อน
วรัญยูแสงกล้าครับ
ใช่ครับต้องผ่านแฮวรันยูให้ได้นี่ก้าวโปรเกสอยู่ตรงนี้ครับ โหทันไทยชัยวันแล้วไปไม่รอใครเลยครับ
ต้องหนีครับผม
เปิดแล้วจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับ
โอ้ยวรัญยู
วรันยูปิดเนี่ยสังเกตดีๆนะครับวรันยูพยายามปิดในให้มากที่สุดนะครับ คือเคยคุยกับ จันจางบอกว่าวิ่งกลางๆเนี่ยแซงยาก <laughs> วิ่งกลางๆมันจะซ้ายจะขวา
มาซ้าย ก็ปิดซ้ายโอ้โห
ตอนนี้ขึ้นได้แล้วครับ น่าจะขึ้นได้แล้วครับแล้ว เรียบร้อยครับตอนนี้จังหวะนี้ใช้สปินทางตรงครับ เป้าหมายต่อไปครับไปเจอกับ
หาไทยชัยวัน 6รอบสนามครับ
ไทยชัยวันครับ แหม่เร็วจริงๆครับ โหทุกคนครับ4อันดับนี่1 นาที 10ทั้ง4คันครับ
ปอมาก็109ด้วยนะครับผม
เอ้ยตอนนี้กลายเป็น J109 อ่ะโอ้โหเฮ้ย
เอาดีครับเนี่ยแหละครับความมันในรุ่นของโอเพนครับผมคริสพารัมนี่วิ่งอยู่
ยังไงล่ะครับ
1.10 ครับเปปเปอร์ 1.11 ครับผม
ใช่ครับ เนี่ยครับตอนนี้มาแล้วครับตอนนี้เป็นหน้าที่ของก้าวตีภพครับจะต้องไปไล่กับวรัญยู เพื่อจะขึ้นไปเกาะกลุ่มหน้าครับและพาเจ้าเจมาด้วยนะครับแบบนี้ ดูครับตอนนี้เจ้าเจก็ขับเร็วขึ้นครับ109แล้ว
โอ้ย
9ยังจังหวะนี้ไม่ได้ครับตอนนี้พยายามก่อกวนใน S2 ครับ
แต่เจมาด้วยครับผมเจมาด้วย 3 คันครับ
เจมาด้วยดิครับอย่างนี้ไวเลสซิ่งทีมครับมาแล้วครับตอนนี้ โอ้โหตอนนี้ครับไว้มาแล้วครับ2คันและข้างหน้ายังไงฮะ โอ้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้โหภาพนี้ครับฉลามหนึ่งฮะ EC 1ฮะ
<laughs>
โอ้เนตออโต้ช็อปครับแล้วก็อู่ลุงหนวดครับเจ้าสำนักทางของทั้งคู่ฮะ ตอนนี้
เอาแล้วครับผมโอ้โหติดกันหมดครับ3ลำนี้ครับผมวรัญยูตีภพครับผมและตามด้วยปรมาครับและนี่ครับโอ้โห
เห็นไหม ยังเลี้ยวได้ไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
เลี้ยวได้ไหมเอาแล้วตอนนี้ก้าวต้องเอาแล้วพาเจได้ไหมวรัญยูยังไม่ยอมวรัญยูไม่ยอม
อย่างครับโอเค
เจนี่รอสปินเข้าแน่นอนครับถ้าข้างของคันหน้าเขามีอะไรเจสวมเรียบแน่นะ
เอาแล้วพี่ก้าวแซงร้อยอาครับผม
ก้าวแสงครับโอ้โหก้าวโยนเข้าไปใน100 R แบบนี้ครับ ก้าวมาสวยงามโอ้โห
แล้วโอ้โหย
แหมปาดหน้าเข้ามาจังหวะนี้ครับ ก้าวตีพบขึ้นมาแล้วครับตอนนี้วรัญยู และตอนนี้ครับข้างหลังมาเหมือนกันครับ
คริสพารามกับเปปเปอร์ผมมาเหมือนกันครับ
เอาแล้วศิราเมฆก็มาครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เหนื่อยครับวรัญยูเนี่ยเหนื่อยข้างหลังเวลาเขาเร็วกว่านะครับ ตอนนี้เป็นหน้าที่เจครับ เพราะ 1-2 ไปแล้วและ 1-2 มาชิดกันเหมือนกันครับ
โอ้โห เอาครับผม
หทัยชัยวันก็มาชิดครับ เอาแล้วครับตอนนี้เจต้องขึ้นมาให้ได้เจจะมาได้ไหม
เจเวฟครับผมเจเวฟแล้ว
เจได้ไหม เจโยนมาครับลึกเข้ามาเบรกเลี้ยวได้ไหมครับจังหวะนี้เลเอาได้นอก
โอ้โห
ยังไม่ได้ครับ
ปรมะบุญญาภูวกิจครับผม
แต่เมื่อกี้เห็นอันดับ1อันดับ2เขาชิดกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราต้องนี่ครับ4รอบสนามครับไทยชัยวันครับผม
นี่ไงครับ
ตอนนี้ครับเวลาที่เร็วที่สุดเป็นของขจรศักดิ์ ณ สงขลาครับพี่ป๊อปด้วยเวลาที่ 1.08.543 ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับลง08แล้วครับ พี่บอยครับ จากทีม OR
ORVC Meet Bono Nectar White Racing Team ครับผม
นั่นแหละครับมาแล้วครับ หมายเลข4ครับตรงนี้ครับพี่บอยกับจรศักดิ์เขาใกล้แล้วครับ ตอนนี้ครับมากดดันกับขัดไทยชัยวันครับ
แบบนี้สนุกแน่นอนครับผม
มันเหลือไม่กี่รอบแล้วนะครับ4รอบครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ คู่ข้างหลังก็ตอนนี้แบ่งเป็นคู่แล้ว1 2นะครับ3แล้วหลุดมาแล้วคราวนี้เจ้าเจต้องไปกดดันอยู่ข้างหลังครับตอนนี้เจ นะครับต้องมา เล่นกับนี่แหละครับเจ้ายูครับว่าจะขึ้นมาได้หรือไม่ครับ
มาดูกันครับปรมะบุญญาภูกิจกับความพยายามอีกครั้งหนึ่งของเขาครับพยายามจะเข้าลายนอกและในนี่โอ้โหวรัญยูปิดมิดเลยครับ
ถ้ามันยังไม่ได้นะครับมันจะทำให้ คิสเข้ามาใกล้ด้วยนะฮะ
อย่างนี้มันครับผม EVO อีกหนึ่งลำครับ
มันจะทั้ง นั่นน่ะสิ เข้าเป็นมิซูฮะมิซูลุมเลยฮะ
ตอนนี้เป็นทีมออเดอร์มิซูแล้ว
นะเป็นทีมโรงงานเลยทีเดียว
เมื่อกี้ทีมออเดอร์ไว้
ใช่ครับ
เอาไปครับลง100 R กันมาครับผมวรัญยูแสงกล้าครับเมื่อกี้นี่ปิดพี่เก้าไม่ได้ครับผมแต่ตอนนี้ต้องปิดเจแล้วครับผม
เจบี้ครับคนบอกว่าเจบี้เยอะเลยครับเจก็บี้อยู่ครับแต่ยังไม่ได้ครับวรัญยูไม่หมูนะครับ ชื่อนี้ฮะไม่หมูนะครับวรัญยูแสงกล้าเนี่ย นะครับ แล้วตอนนี้เจลึกเข้ามาครับไล่เข้ามาเรื่อยๆครับเจเลี้ยวเข้ามาครับบี้เข้ามาเรื่อยๆครับ
โอ้ย ดูว่าสวัสดี VTEC Tech เปิดกี่โมงแต่ข้างหลังนี่ 4G ครับผม
เอาแล้วครับตอนนี้คู่ 1-2ก็มันครับตอนนี้มาดู1-2ก็มันครับ
โอ้ย เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวมาดู1-2หน่อย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ
สวิเชอร์มาครับผม 1-2ครับผมมาไทยชัยวันกับขจรศักดิ์นาสงขลาครับ
มาแล้ว มาแล้ว เอาแล้วสิครับ
เอาครับผม
กองเชียร์พี่บอยบอกพิมพ์พี่บอยสู้ๆแล้วครับ โอ้โหมาแล้วครับกระจรศักดิ์ครับมาแล้วครับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับเหลือ2รอบครับคู่นี้สนุกครับ
พอระดับอาจารย์ทั้งคู่ครับผมพี่บอยครับ
โอ้โห มาแล้วครับพี่บอยสบินจังหวะนี้จะเข้าได้ไหมใน100
ยังไง
R ยังไม่ได้ครับอาไทยชัยวันลงบังไว้ได้ครับเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหอาจารย์ออฟครับ เอาครับผมข้างหน้าเป็น S1 ครับจะมีอะไรเกิดขึ้นในอีกไหมครับลงร้อยอามากันแล้วผมหมายเลข10หรือหมายเลข4 Battle for P1 วันนี้ขึ้นแล้วครับผมแกปห่างกัน
โอ้โห เอา แล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ
0.4 วิครับพี่ป๊อป
เอาแล้วครับตอนนี้ครับอยู่ในเลนเดียวกันหมดเลยครับมาแล้วครับพระจรศักดิ์พระสงขลาครับไล่มาแล้วครับหทัยชัยวันจะทำยังไงครับตอนนี้ครับพี่บอยต้องจ้องครับรอบสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ
เอาแล้วผมหาจังหวะให้ดีครับผมขจรศักดิ์นาสงขลาตอนนี้ไล่กดดันทางด้านของหทัยชัยวันหนักหน้าดูผมและกำลังจะเข้าสู่ทางตรงตอนนี้วัดกันเลยหรือเปล่าครับ
เอา ต้องมาดูครับไม่ยอมครับมาแล้วครับ
นี่ครับผม
side by side พี่ออฟยังไม่ได้ครับมาครับ side by side จังหวะนี้ครับ
เป็นของใครครับ
ต้องดูจงจังหวะเบรกแล้วเลี้ยวครับดูครับดูพี่ออฟความเก่าเลี้ยวบังอยู่ครับยังบังอยู่ครับคุณผู้ชม้เกาะไปด้วยกันครับสองคันนี้เกาะไปด้วยกันครับ
โอ ย เอาแล้วผมระดับอาจารย์ครับมาผมและพี่บอยครับเปิดครับเลนนอกครับผม
เอานอกครับเอานอกครับเพื่อเอา
มา
speed ครับเอา speed ครับมาครับอาไทยชัยวันหนีได้ไหมครับมาแล้วครับ speed ตามมา
โอ้โหเนี่ยเอาพี่บอยเอาอีกครั้งหนึ่งก่อน100 อาตรงนี้ challenge หนักมากครับผมตรงนี้
เอาอีกครั้ง ยังได้ไหม คุณผู้ชมครับโค้งสุดท้ายแน่นอนครับคู่นี้ครับอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะครับตามกันไปครับสองคันนี้ครับชื่อเสียงมีระดับประเทศครับหทัยชัยวันกับขจรศักดิ์ครับเอาแล้วครับตอนนี้เข้าสู่
โอ้
S1 ครับมาแล้วครับขจรศักดิ์มาบี้แล้วครับเข้าสู่ S2 ครับตามมาเลยครับตามมาติดๆเป็นเงาเลยครับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับมาดูหน้าเส้นครับว่ามีรถช้าแล้วและมีรถช้าด้วยมาดูหน้าเส้นครับขจรศักดิ์มาแล้วครับ
โอ้ย
side by side ครับประตูหลังแล้วแล้วยังไงเฮ
โอ้ย้มีการปัญหาเล็กน้อย
ยยังไม่ได้ยังไม่ได้พี่ออฟบังเฮ้ยเอาแล้วตอนนี้บังซ้ายก็เจอรถช้า side by side ขจรศักดิ์
ใครครับโอ้ย
เรียบร้อย โอ้โหขจรศักดิ์ครับพี่ออฟโอ้โหสุดยอด
โอ้สุดยอดครับมันทั้งคู่เลยครับผม
สุดยอดครับ
กดหัวใจให้หน่อยครับและคนที่เข้าอันดับ3นี่เป็นตีพบนะครับผม
โอ้โหเมื่อ้กี้ครับ
โอ แล้วปรมาแซงขึ้นมาได้ครับ
หน้าเส้นครับพี่ออฟยกมือให้เลยครับสุดยอดครับผู้ชมครับ
โอ้โห
สุดยอดครับ โอ้โหเห็นไหมครับในเกมดูเดือดครับออกมาพี่น้องครับ อาจารย์ออฟครับกับพี่บอยขจรศักดิ์ครับสุดยอดครับ โอ้ให้กำลังใจนักแข่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับ โอ้โหดูเดือดจริงๆนะนี่เกิดอะไรขึ้นครับในรุ่นทั้ง OP เองหรือรุ่น OF เองมันมากๆนะครับ และนี่แหละครับความมันแบบนี้นะครับอุตรดิตถ์นะครับสนามส่งท้ายนะครับ มันแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูภาพช้านะครับในจังหวะที่เข้าเส้นหน้าเส้นจริงๆครับคุณผู้ชมหน้าเส้นจริงๆ หัวใจคนละหนึ่งดวงครับ หน้าที่พวกเราครับ หัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับ ยินดีด้วยครับ The Winner ครับ นี่ครับหมายเลข4ครับขจรศักดิ์ ณ สงขลาครับแซงในนาทีสุดท้ายเลยครับ หน้าเส้นครับ เยี่ยมมากครับ และอาจารย์ออฟนะครับ สุดยอดครับ มันครับ Race result ยังไม่เป็นทางการครับคุณผู้ชมครับ อันดับ1ขจรศักดิ์ ณ สงขลาอันดับ2ครับหทัยชัยหวันและ3ครับตีภพศิริพุล4เจ้าเจครับปรมะบุญญาบุกิจและ5วรัญยูแสงกล้าครับ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูเลยไฮไลท์กันนะครับ แล้วก็ฟังบทสัมภาษณ์กับฟาอีทครับ
ขอเสียสีกับพื้นให้ทุกคนลุ้นระทึก Racing Car Thailand Racing Car Thailand.